ทุกคนดูชุดที่ผมใส่อยู่ตรงนี้นะครับทุกคนนี่คือชุดใหม่ล่าสุดในเกม PUBG Mobile ครับชื่อว่าชุด ไดโนไรเดอร์ ครับเป็นชุดที่เรานะครับจะใส่ชุดตัวตุ๊กตานะแล้วก็ทำรูปลักษณ์คล้ายๆกับว่าเราขี่น้องอยู่นั่นเองนะครับซึ่งขาเราจะเป็นสั้นๆป้อมๆมีขนอยู่ตรงนี้ด้วยนะแล้วก็น้องไดโนนะครับจะถือลูกบอลพร้อมกับตาที่แบบฉันง่วงนอนแล้วฉันไม่ไหวละและในวันนี้นะครับผมตัวผมเองได้ทำการสุ่มชุดนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไฮไลท์ตอนสุ่มแล้วก็จะมีคลิปไฮไลท์ตอนเล่นด้วยว่าตอนอยู่ในเกมชุดนี้จะสวยแค่ไหนนะครับผมฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับส่วนใครนะครับอยากจะเติมชุดนี้นะครับหลังจากดูจบแล้วก็สามารถไปเติมได้ที่สำหรับใครนะครับที่อยากจะเติม ยู ซี เกม PUBG Mobile นะครับแล้วยังไม่มีแหล่งที่จะไปเติมนะครับแนะนำเพจบริการเติม ยู ซี ราคาถูก by Wizzard Gaming นะครับเพจนี้นะครับมีโปรโมชั่นมีเติมทุกราคาทุกขนาดพร้อมกับมีของแถมต่างๆมากมายเลยนะครับถ้าเกิดสนใจฝากไปกดติดตามเพจนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับวิธีการสุ่มเจ้าชุดนี้นะครับมันจะมีตัวงงอยู่ตรงนี้เห็นปะตัวงงตรงด้านขวาเนี่ยถ้าเรากดเข้าไปดูนะครับมันจะบอกเลยว่าชุดเนี่ยมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆตามครั้งที่เราสุ่มผมไปคำนวณมาแล้วแหละประมาณ หกพัน ยู ซี นะครับถ้าเกิดว่าจะเอาทุกอย่างในนี้นะของในนี้จะออกไม่ซ้ำกันนะครับมาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับผมครั้งแรกนะครับจะใช้อยู่ที่ หกสิบ ยู ซี ต่อครั้งครับ มันจะเป็นการสุ่มแบบไม่ซ้ำนะครับย้ำว่าไม่ซ้ำ ครั้งแรกครับออกมาเป็น ยี่สิบ เศษชิ้นส่วนนะครับซึ่งผมบอกตรงว่าผมเคยสุ่มกล่องแนวๆนี้มาหลายกล่องมากและบอกได้คำเดียวว่ามันล็อก นะครับมันล็อกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงมันบังคับเอาทั้งตารางแน่นอนนะครับต่อไปครับเมื่อกี้เท่าไหร่นะสุ่มไปประมาณร้อยกว่า ยู ซี ป่ะ นี่ไงเรียบร้อยต่อไปก็สองร้อยสี่สิบ ยู ซี นะครับ จะสังเกตได้ว่าตัว ยู ซี จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะอุ้ย หลอกมาเป็นมงกุฎไข่อีสเตอร์แต่ว่าผมได้มาแล้วดิผมเคยมีแล้วด้วยอันเนี้ยต่อไปครับสามร้อยหกสิบ ยู ซี ครับ มันจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะ เห็นปะ มันจะค่อนข้างล็อกนะเอาตรงแทบไม่ได้ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับต่อไปห้าร้อยสี่สิบ ยู ซี ยู ซี จะแพงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะอุ้ยรอบนี้เป็นระเบิดสโมกครับผมทุกคนระเบิดควันหุ่นนักรบนั่นเองนะครับไปกันต่อครับเจ็ดร้อยสี่สิบ นี่ครับได้มาเป็น skin หมวกครับนี่ไงหมวกปราการชนเผ่าไปครับเก้าร้อยเก้าสิบ บอกเลยว่าตึงๆอุ้ยได้เป็น skin ปืน Uzi Sunny Cross Uzi นะครับต่อไป หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ครับ ปั๊บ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 แล้วก็ออกมาเป็น skin กระเป๋าครับกระเป๋าสะพายตกปลาและสุดท้ายครับหนึ่งห้าเก้าศูนย์ครับ ปั๊บนี่เลยเรียบร้อยครับนี่ชุดไรเดอร์ไดโนมาไปที่เรียบร้อยครับผมก็เนี่ยครับจากเมื่อกี้ หกพัน ยู ซี นะครับตอนนี้ก็เหลือ ยี่สิบสอง ยู ซี อันนี้ก็คือชุดที่เราได้มาด้วยจำนวนเงิน หกพัน ยู ซี นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตแต่งเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปโดดในเกมกันครับว่าจะเป็นเช่นไรครับผมทุกคนเอางี้ดีกว่าเราต้องใช้ท่านี้เป็นการเปิดประเดิม ไอ้ ไอ้ยูก็ตลกเลย หางไม่แบบกระแทกอ่ะมีแทงเสย แล้วโดดล่ม ตัวโคตรใหญ่ตัวใหญ่เกินไปหรือเปล่าครับพี่ ไม่น่านะ ไม่น่าใหญ่ไม่น่ารอด กูนอนยังไม่เนียนเลย ย่าบังกูแท้ๆย่าอยู่ข้างหน้าเป็นพุ่มอ่ะมันเดินมาใต้เดินมันยังเห็นกู
เอ๊ะหนูไม่ได้ปืนเลย
ไม่ได้มีประโยชน์เลยการนอน เดิน มันเดินแบบว่า หางมันคือเหมือนเราเราเดินด้วยไดโนเสาร์อะทุกคนดูดิดูดิดูเวลามันเดินดิน่ะ สมมติจะซุ่มศัตรู แอบแอบแอบดูแอบดูแบบว่า <laughs> ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยชุดเนี้ย
อ่า
อยู่บนหัวเลยนะระวังด้วยดาดฟ้านะ
อืม <laughs> ไม่ได้
โดดออกแล้ว
โอเค ตึกต่อไปเหรอ ปืน
ชุดเท่มากเลยอะ <laughs> อึดอัดหรือเปล่า มันใหญ่เกินนะเนาะมันก็ลำบากอยู่ละ เออมันใหญ่เกินแล้วก็เข้าใจอ่ะมันอาจจะมีการหายใจไม่ออกกันได้
ลองเต้นนะพี่ฝนลองเต้นนะ
ของงัดหน่อยได้ไหมของงัดหน่อยได้ไหม
พี่ฝนลูกนั้นน่ะ
ขอ
มันไม่มา
ใช่ไหม แล้วเวลามันเดินมันเหมือนแบบขามันวิ่งแบบ เฮ้ย อุ้ย ทำไมมายิงกันอ่ะ
Watch out! Enemies ahead!
มีตัวเดียว แต่เสียงโลกหนูกวนไง อืมแค่นั้นแหละ
โอ้โหเป็นมาเป็นโตเลยไดโนเสาร์
ลงไปไหนลูก เนี่ย
Help!
คือ
Help!
โอ้ย หายละ
ไม่ผ่านแล้ว โอ้เยอะเกิน
ชิบหายละ
ยาวมาก
ชิบ
มาเป็นตัวของจริง
ไม่มีใครยิงไดโนเลยเมื่อกี้ สวัสดี โทษทีนาย
ইভেন্টে যাও বেশি।
เราทุกคนอะไรเงี้ย
ฟูเลยอ่ะผมมีตังค์อยู่ สามสิบบาท
Watch out! I got supplies.
ขออนุญาตเลยแล้วกันครับ ขออนุญาตก่อนครับขออนุญาตก่อน อุ้ย
Get in the car.
อุ้ย ว้าย ใครปาไฟวะ
Watch out! Awesome.
อุ้ยอุ้ยเฮ้ย
Awesome.
อุ้ยไม่น็อกไม่โดนหัวอุ้ยโดนรถอุ้ยโดนรถอีกแล้วโอ้โหเอ้ยโถเอ้ยไหนว่า
দাঁড়াও, গাড়ি আগে দিয়েই।
আচ্ছা আছে আছে।
ข้างหน้าคน คนไทยหรือเปล่า
Enemy enemy confirm.
Marked a location.
ลุกขึ้นลุกขึ้นมาอุ้ยเดี๋ยวพลาดเฉยเลยได้ไงวะ
Help!
আরে ওই বিল্ডিং একটা দূর।
ชิปละ
এই ইয়ার ইয়ার এই এই ঘরে এই ঘরে এই নিচে একটা।
Watch out!
একটু দাঁড়াও, তুমি একটু দাঁড়াও।
Watch out!
Two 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 two.
Awesome.
เฮ้ย
Thank you.
โอ้กระตุกมาก
ลูกกอดหลังแม่เหรอหรือว่ายังไงอะท่าเนี้ย
รถสีแดงแรงสุดๆคอมพิวสเปคอะไรครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ <laughs> เฮ้ย
Enemy
เฮ้ยดูคุปปืนไม่อยู่
ভাই কিলার পাওয়া লাগতো না এদিক দিয়ে সামনে নেমে।
এই যে গাড়ি লিয়ে যায়, গাড়ি লিয়ে যায়।
Awesome.
এই আমার নষ্ট গাড়ি, আমার নষ্ট গাড়ি, মারিস না, মারিস না, মারিস না।
Watch out!
นี่มันนักฆ่า raptor Raptor Slayer เอ้ยผมว่าผมเปลี่ยน จาก Raptor Slayer เป็น
আমি লুটছি, আমি লুটছি।
พ่อหนุ่มรถแต่งดีกว่า โอ้ กดมาสามคนก็พอ สวัสดีครับคุณติดชาเขียว
Hello hello.
Net আছে।
গাড়ি মারতে বুটটা মারা কেন?
Awesome.
เย้
Victory belongs to us. We're the best.
อย่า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 เฮ้อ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 
W গাড়ি।
raptor แต่ง คือชุดไม่บอกไม่บอกกับการแบบว่าติ่มอะถ้าเกิดใครจะซื้อมาคลิปทั้งหมดของวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครดูแล้วยังไม่อิ่มยังไม่หนำใจสามารถไปดู stream สดผมได้ที่ LFF Life for Fun Fanpage Facebook ได้เลยนะครับผมส่วนใครครับที่เป็นสาวกคลิปสั้นอยากดูคลิปแบบง่ายๆไม่ได้ยากจนเกินไป LFF TikTok ก็มีให้รองรับสำหรับทุกคนที่อยากจะดูคลิปสั้นนะครับผมเป็นไฮไลท์สนุกๆสามารถไปกดติดตามกันได้นะครับผมส่วนใครที่ชอบเป็นแนวคลิปอยากดูไฮไลท์จาก stream สดหรือว่าเทคนิคต่างๆแบบไม่สั้นจนเกินไปก็สามารถไปดูได้ที่ช่อง YouTube LFF Life for Fun ได้เหมือนกันนะครับในนั้นก็จะเป็นไฮไลท์แบบคลิปสิบนาทีสิบห้านาทีเป็นต้นไปนั่นเองนะครับผมชอบแนวไหนก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์และไปกดติดตามกันตรงนั้นด้วยนะครับผมส่วนวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายซิก thank you for watching ครับผมโชคดีครับ